สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> วันนี้เราก็จะมาวาดสาวน้อยสุดเซ็กซี่กันนะครับ <laughs> ใครจะชอบไม่ชอบผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมชอบนะครับ <laughs> ในวันนี้เราก็จะมาวาดน้องนามิจากเรื่องวันพีซนั่นเองนะครับอ่าก็เหมือนเดิมแล้ววาดทรงกลมมานะครับ จากนั้นเราก็วาดเส้นอ่าเส้นจมูกเป็นเส้นตรงแนวตั้งนะครับ ส่วนแนวนอนก็คือเส้นตาเอง หลังจากนั้นเราก็ขึ้นโครงร่างอย่างนี้เลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลย ก็จะมีแก้มซ้ายแก้มขวานะครับ ให้มันห่างจากเส้นจมูกตรงกลางนะครับ ให้มันเท่าๆกันนะครับ หน้าเราก็จะได้เบี้ยวน้อยที่สุดนั่นเอง จากนั้นเราก็มีโครงของหูนะครับ แล้วตรงนี้เส้นตาก็จะมีกรอบตานะครับ นี่วาดกรอบตาข้างอ่าคร่าวๆนะครับ นี่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็จะวาดให้มันแบบ ผมจะวาดตาให้มันแบบลีๆนิดนึงนะครับ เพื่อความเซ็กซี่นั่นเองครับ <laughs> แล้วนี่คือขอบตาบนนะครับ แล้วก็ขอบตาล่างนี่แบบนี้นะครับ มันจะเป็นตาที่ดูเรียวสวยนะครับนี่และเอกลักษณ์ของอ่าตัวละครผู้หญิงหน้าสวยๆของวันพีซนะครับ ตาข้างในมันจะต้องเป็นดวงตาอ่าที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ มีขนาดที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่หน่อยนะครับ อ่าแล้วก็มีลักษณะเด่นก็คือมีขนตาที่มันเป็นอย่างนี้นะครับ ขีดขีด ขีดขีดแฉกๆไปแบบนี้นะครับอ่าแล้วหลังจากนั้นเราก็เติมจมูกนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับเส้นจมูกนะครับอ่า ประมาณนี้เลยนะครับนี่ จากนั้นเราก็ทำการวาดปากนะ ปากก็ยิ้มยิ้มนะครับ เช่นเคยนะครับนี่ เกาคางก่อนครับ ให้มันดูแหลมๆนะครับ อ่าดูนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ใบหน้าที่สวยสดงดงามแล้ว อ่าแล้วก็เติมอ่าคิ้วไปนะครับแบบนี้ อ่า เหมือนไม่เหมือนก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับอ่าผมแค่วาดให้มันอ่าประมาณว่าจำเอกลักษณ์มาแล้วก็วาดใบหน้าให้มันคล้ายที่สุดนะครับ ซึ่งเหมือนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่พยายามจะทำให้มันคล้ายที่สุดนะครับ <laughs> แล้วนี่ก็คือเส้นหน้าผากนะครับ แล้วก็เส้นกะโหลกนะครับนี่ประมาณนี้เลย เส้นกะโหลกก็มีไว้กำหนดเนี่ย ผมด้านหน้าด้านข้างด้านข้างนะครับ นี่ก็วาดไปครับแบบนี้เลย แล้วก็มีปลอยผมตกลงมานะครับ ตรงนี้ ก็ม้วนนิดนึงนี่ ก็เป็นรูปแบบของน้องนามิจากเรื่อง One Piece Film Red เลยนะครับอ่าดีไซน์ก็จะเป็นเสื้อของอ่าเสื้อผ้าเป็นชุดโจรสลัดนะครับ ก็ดูปุ๊บก็เท่ปั๊บเลยนะครับ <laughs> อ่าแล้วนี่ก็คือทรงผมด้านข้างนะครับ ก็ปลอยตกลงมานิดนึงแบบนี้นะครับ อ่ามันจะไม่เหมือนกับอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ เริ่มจะออกมาดูสวยงามแล้วนะครับ หน้าตานี่ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นผ้าโพกหัวนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ โพกตรงบริเวณใกล้ๆกับอ่าอยู่เหนือหน้าผากนิดนึงอย่างนี้ อ่าตรงนี้ก็คือ ที่มันรัดนะครับอ่ารัดผ้าโพกไว้ แล้วก็มีรายละเอียดเป็นทรงกลมๆนะครับ ก็กลมไปนะครับ นี่กลมแบบนี้เลย อ่า จัดทรงนะครับว่ามันรัดให้มันอ่าไม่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 เกินหัวเราหรือไม่ต่ำไปนะประมาณนี้ แล้วนี่ก็จะเป็นลักษณะของหมวกโจรสลัดนะครับ นี่ก็โค้งๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ พยายามดู balance ด้วยนะครับ มันก็จะยากก็ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวมันจะออกซ้ายมากไปขวามากไปมันจะไม่สวยนะครับ ให้มันดูประมาณเท่าๆกันนะครับ นี่ผมก็พยายามดูให้มันโค้งเท่าๆกันนะครับ ขีดโค้งไปเนี่ยวัดระยะดูนะครับ ลองกากาเอา ตอนที่เราสเก็ตภาพนี่เราก็ค่อยๆกะเอานะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ค่อยหาหาเพิ่มเส้นใหม่นะครับ ตรงไหนที่ยังดูไม่ดีเนี่ยลากขึ้นมาได้เลยนะครับ ประมาณเอานะครับ อืมนี่ขึ้นไปอีกนิดนึงนี่ แล้วก็มาดูว่ามันมันดูดีไหม เราชอบไหมแล้วเราค่อยใส่รายละเอียดทีหลังนะครับ นี่ ก็ค่อยๆโค้งไปนะครับ อ่าจัดทรงนะครับเขาเรียกว่าเป็นการจัดทรงนะครับจัดทรงเส้นหมวกโจรสลัดนะครับ ให้มันดูแบบโค้งมนดูสวยงามนะครับ และนี่คือรายละเอียดนะครับ ก็จะเป็นวงอะไรสักอย่างนึงเนี่ยครับวงแหวน อ่ามันก็จะถูกรัดอยู่ตรงบริเวณหมวกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายยางรัดนะครับอ่าประมาณคร่าวๆอย่างนี้ครับ อืม นี่ ฟึบ โอเคเริ่มดูเป็นหมวกโจรสลัดแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะก็จะเป็นลายคล้ายๆกากบาทนะครับนี่ นี่เป็นลาย ก็กะคร่าวๆนะครับผมก็ไม่สามารถที่จะวาดให้มันตรงได้นะ <laughs> ขีดไปอย่างนี้เลยนะครับเออประมาณนี้ อ่า มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกากบาทนะครับ อ๋อ นี่ครับพยายามจัดทรงให้มันดูที่เราชอบนะครับตรงนี้มันรู้สึกผมว่ามันตกมากเกินเลยนะ อ่าเพิ่มมาอีกหน่อยนึงครับนี่ให้มันอยู่ประมาณตรงนี้โค้งตรงนี้เลย อ่า นี่ครับเวลาเรากะระยะก็แล้วแต่เรานะครับนี่มันดูอะไรที่รู้สึกไม่เจ๋งเราก็ปรับเปลี่ยนได้เสมอนะครับตอนเรากำลังร่างโครงอยู่นะครับ กำลังสเก็ตอยู่นั่นเองนี่คือขนนกนะครับ นี่ขนนกก็จะปักอยู่แถวๆหมวกบริเวณด้านด้านขวามือเราแบบนี้นะครับ อืมแล้วนี่คือเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับกลมๆอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> แล้วตรงนี้ก็จะเป็นคอนะครับอ่าแล้วนี่ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญนะครับก็คือการร่าง anatomy นะครับนี่ก็คือ anatomy แบบอนาถาของผมนะครับก็คือลากเส้นไหปลาร้านะครับแล้วก็ลากโครงสี่เหลี่ยมมีเส้นตรงกลางเป็นการกะระยะซ้ายขวานะครับนี่ก็ร่างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วเส้นล่างสุดก็คือเส้นสะโพกนะครับ จากนั้นก็ขีดตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นเส้นเอวนะครับแล้วตรงนี้คือกางเกงในครับอ่าแค่นี้เราก็ได้โครง anatomy ของของของผมแล้วนะครับแล้วตรงนี้ก็คือเส้นหน้าอกก็จะมีหน้าอกทรงกลมนะครับนี่ก็เป็น anatomy ของผู้หญิงนะครับ ฉะนั้นเวลาวาดก็วาดทรงกลมนะครับนี่หน้าอกกลมๆเลย อยากให้มันใหญ่ประมาณไหนแล้วก็วาดกลมๆเอาเลยนะครับ นี่แล้วดูทรงด้วยนะครับซ้ายขวาก็พยายามให้มันกลมเท่าๆกันนะครับแบบนี้เลย อ่า แล้วนี่คือทั้งหมดของ anatomy แบบผู้หญิงนะครับนี่แล้วนี่คือท่อนขาท่อนบนนะครับแล้วก็ เส้นเส้นหัวเข่าแล้วก็ขาท่อนล่างนะประมาณเอานะครับนี่ แล้วนี่ก็คือแขนนะครับแขนก็คือแขนท่อนบนนะครับอ่าแค่นี้เองยืดออกมาแล้วก็แขนท่อนล่างนะครับ อยากจะจัดท่าไหนก็ได้เลยนะครับนี่ผมก็เท้าสะเอวซะเลยครับแบบนี้ง่ายๆอ่าสเก็ตคร่าวๆก่อนครับนี่คือการร่าง anatomy แบบอนาถานะครับย้ำนะครับ <laughs> ไม่ค่อยมีหลักเกณฑ์อะไรมากมายนะครับนี่ก็แขนท่อนบนแขนท่อนล่างแล้วก็มือนะครับอ่ามือเราก็จะห่างออกจากอ่าต่ำลงมาจากสะโพกหน่อยนึงนะครับ แค่นี้เราก็จะได้สัดส่วนที่สวยงามแล้วอ่า ลักษณะเด่นของวันพีซก็คอก็จะยาวหน่อยนะครับมันก็จะยาวนิดนึงประมาณนี้ อ่าแล้วก็มีไหปลาร้านะครับ อ่าแล้วตรงนี้ผมก็จะวัดระยะนะครับคอมันจะยาวหน่อยนะครับ อืมตรงนี้ก็ให้มันตรงนี้มันเป็นอ่าที่รัดนะครับ เป็นที่รัดตรงคอนะครับมันจะเป็นรายละเอียดที่รัดตรงคออย่างนี้ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นหัวไหล่นะครับ เติมผมครับผมก็จะเป็นของนามิอ่า อ่านามิ The Movie นะครับก็จะเป็นทรง twin tail นะครับแบบนี้เลย นี่ แยกออกเป็นสองสองส่วนนะครับผม อ่า ฟืบ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอ่า เสื้อนะครับก็จะเป็นโค้งๆตรงนี้จะเป็นอ่ะที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เกาะอกนะครับนี่ อ่าแบบนี้นะครับมันก็จะเกาะเกาะตรงหน้าอก แล้วตรงนี้ก็แหวกแหวกนะครับตรงนี้เป็นช่วงเอวนะครับ มีสะดือครับ นี่ ช่วงเอวนะก็จะคอดๆนะเอวของ วันพีซนะครับตัวผู้หญิงมันจะเอวคอดทุกตัวเลยนะครับแล้วก็ ตรงช่วงสะโพกก็จะสยายออกมากว้างๆแบบนี้นะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็น เสื้อเกาะอกนะครับ พยายามลากโค้งๆตามอกกลมๆนะครับนี่ก็โค้งไปนะครับอ่ามันจะได้ดูสวยงามนะครับ โค้งตามร่องอกเราเลยนี่ นี่นี่คือหน้าอกนะครับกลมๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็ฐานอกนะครับอ่า นี่ นี่คือรอยยับนะครับ อ๋อวาดออกมาแล้ว <laughs> เบอเริ่มเพิ่มเลยนะครับ <laughs> แล้วเอวก็จะคอดๆนะครับส่วนสะโพกก็จะกว้างๆนะแบบนี้เลยครับนี่คือสัดส่วนผู้หญิงของอ่า คนวาดวันพีซนะครับก็ท่าทางที่คนวาดนี่ก็จะชื่นชอบลักษณะอนาโตมีแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นสเปคส่วนตัวนะครับ ก็แบบที่คนเคยบอกนะครับว่า คนวาดชอบลักษณะแบบไหนก็จะวาดแบบนั้นนะครับ คนวาดวันพีซก็คงจะชอบผู้หญิงลักษณะอย่างนี้นะครับอกใหญ่ๆแล้วก็เอวคอดๆเลยนะครับแล้วก็สะโพกหนาๆกว้างๆนะครับแบบนี้นะครับ อ่าก็น่าจะเป็นสเปคของอาจารย์เขานะครับ <laughs> นี่ นี่คือเข็มขัดนะครับอ่าก็ไม่ยากเลยนะครับเข็มขัด หัวเข็มขัดก็อาจจะใหญ่ประมาณนึงนะครับอ่า นี่แล้วตรงนี้ก็คือตรงกางเกงในนะครับก็จะนี่ขีดมาก่อนนะครับนี่คือกระโปรงนะครับก็จะสั้นประมาณนี้เลยนะครับให้มันลงมาจากกางเกงในหน่อยนึงนะครับนี่ จะได้เซ็กซี่นะครับแบบนี้เลย แล้วนี่คือรอยยับของกระโปรงนะครับ อืม นี่รอยยับก็วาดอย่างนี้เลยนะครับง่ายๆ ฟืบไปครับนี่ อ่า แล้วก็ลากตามที่เราโครงร่างแนวนอนเอาไว้นะครับแล้วตรงนี้คือน่องนะครับเพิ่มน่องหน่อยนะครับนี่ ประมาณนี้ครับน่องคร่าวๆอ่าแล้วตรงนี้ก็จะเป็นถุงน่องนะครับ อ่าถุงน่องก็จะเป็นถุงน่องลายตารางนะครับถุงน่องตะข่ายนั่นเองนะครับ นี่ลักษณะก็จะสามเหลี่ยมนี้แล้วนี่คือที่ยึดถุงน่องนะครับ นี่มันก็จะติดกับตรงนี้นะครับตรง ตรงเอวนะครับนี่ ฟืบ มันเหมือนเป็นตัวล็อกถุงน่องนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะครับ <laughs> นี่ใส่ปุ๊บก็ดูเซ็กซี่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ นี่ อ่า ผมโคตรชอบชุดนี้เลยนะครับเป็นชุดโจรสลัดที่สมแล้วที่เป็นโจรสลัดนะครับ <laughs> ซีซ่าเลยทีเดียวนี่ นี่กระโปรงก็จะเป็นแบบสั้นๆแล้วตรงนี้ก็จะเริ่มยาวขึ้นมานะครับอ่าจะเป็นแบบว่าข้างหน้าจะสั้นแล้วพอช่วงหลังๆข้างๆมันจะค่อยๆยาวนะครับมันจะเป็นอย่างนี้เลย ผิวยาวๆอ่า อย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็ ลายก็จะเป็นลายตะข่ายนะครับผมก็ตะข่ายอย่างนี้เลยนะ <laughs> ไม่ได้เป๊ะอะไรทั้งสิ้นนะครับก็ขีดๆไปเลยนะง่ายๆนี่จัดไป อ้าวหลุดละ <laughs> นี่ครับ แล้วก็ดินสอมันก็เริ่มสั้นนะครับการจับก็เลยยังจับไม่ค่อยถนัดนะครับ นานๆก็มีเจ็บนิ้วบ้างนะครับแล้วก็เผลอทำหลุดทุกทีนะแบบนี้นะครับอ่า อ่าแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นหัวไหล่แล้วก็วาดแขนนะครับแขนท่อนบนนะครับนี่ลากมาตรงนี้ดีกว่าครับแล้วก็ลากแขนท่อนล่างอ่ากะกะเอานะครับสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับเวลาเรารู้สึกว่ามันองศาระยะมันไม่ได้นะครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ อ่าแล้วนี่ก็คือมือนะครับนิ้วก้อยนะครับอย่างนี้อ่าเท้าสะเอวครับ โอเค มันก็จะใส่ถุงมือเล็กๆอย่างนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกำไลนะครับเป็นกำไลตรงแขนท่อนบนนะครับก็จะเป็นสองอันนะครับอย่างนี้ครับแล้วก็มีกลมๆนะครับนี่ อ่าแค่นี้ก็ได้รายละเอียดของแขนละ อ่า หลุดอีกแล้วนะครับ <laughs> เออ แล้วนี่ก็คืออ่า ดาบเซเบอร์นะครับเป็นอาวุธอ่าเป็นดาบ ก็ง่ายๆอย่างนี้เลยครับคล้ายๆถ้วยชามแล้วก็มีที่จับเป็นท่อนๆอย่างนี้นะครับนี่คล้ายๆถ้วยชามลากถ้วยชามไป นี่แล้วก็ขึ้นเป็นท่อนอย่างนี้ รายละเอียดก็ง่ายๆอย่างนี้เลยครับสี่เหลี่ยมครับผืนผ้าแนวตั้งอย่างนี้เลย ฟืบเสร็จแล้วก็มีที่จับดาบนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะโค้งๆหน่อยนะครับ คล้ายๆดาบของสเปนนะครับนี่อย่างนี้ ฟืบตรงนี้ก็จะเป็น อ่าเป็นตรงหัวนะครับส่วนหัวมันนี่แค่นี้เราก็ได้ดาบแล้วประมาณนี้ อ่าต่อไปก็วาดอีกข้างหนึ่งเลยนะครับ แขนท่อนบนแขนท่อนล่างนะแบบนี้อ่า เวลาวาดแขนก็ให้มันเรียวๆแล้วก็มีขดเข้ามาแล้วก็ขยายออกบานๆอย่างนี้นะครับโค้งๆนะครับจะได้สวยนะครับนี่ แล้วตรงนี้ก็เป็นถุงมือนะครับปื๊บไป เพื่อนๆเห็นผมร่างโค้งนี่อย่าคิดว่ามันมันยากนะครับจริงๆแล้วมันโคตรง่ายเลยนะครับ <laughs> ลากไปบ่อยๆทำตามที่ผมลากโดยการใช้ดินสอสีแดงนะครับมันจะง่ายนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆไม่ใช้ดินสอสีแดงเนี่ยกว่าจะวาดเป็นได้มันจะใช้เวลาเป็นปีเลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆฝึกใช้ดินสอสีแดงแบบผม บ่อยๆนะครับแป๊บเดียวเองนะเพื่อนๆก็จะสามารถวาดอนาโตมีคร่าวๆหรือสเก็ตคร่าวๆได้แล้วนะครับ มันจะไม่ยากเลยนะครับนี่ พยายามไปหาดินสอสีแดงมาใช้นะครับ มันจะทำให้เพื่อนๆอ่ะเห็นภาพในการกะระยะได้ง่ายนะครับแล้วก็จะเข้าใจสิ่งที่ผมวาดนะครับแล้วแป๊บเดียวเพื่อนๆก็จะวาดเป็นแล้วนะครับนี่เป็นเทคนิคที่อ่า ไม่ค่อยมีคนรู้นะครับ <laughs> ผมก็จะมาบอกให้ฟังแล้วเพราะทำให้ดูทุกคลิปเลยนะครับ แต่จะเชื่อหรือไม่เพื่อนๆต้องลองนะครับอ่า ถ้าไม่ลองนะเพื่อนๆก็จะไม่รู้นะครับว่าที่ผมพูดมันจริงหรือเปล่านะครับสำคัญที่สุดคือต้องลองเอาไปใช้ดูนะครับอ่า ที่เหลือก็แค่เวลาแล้วนะครับ ว่าเพื่อนๆจะวาดได้เป็นเร็วประมาณไหนเลยนะครับนี่ ส่วนรายละเอียดที่เหลือถ้าผมลืมนี่ที่ไม่ได้สเก็ตเดี๋ยวผมก็ไปเติมทีหลังนะครับอ่า อ่าโทษทีครับ <laughs> พอผมตัดคลิปไปปุ๊บปรากฏผมลืมวาดกระโปรงตรงส่วนนี้ไปนะครับ <laughs> ไม่ทันดูเลยนะครับอ่าเร็วไปหน่อยอ่าแล้วก็ผมก็จะมาวาดให้ดูนะครับ นี่คือช่วงของกระโปรงอีกข้างหนึ่งนะครับอ่าแล้วตรงนี้ก็จะสั้นแล้วก็ยาวมาหน่อยนะครับกระโปรงนี่พอตัดเส้นคร่าวๆเสร็จก็ค่อยเอายางลบไปลบเส้นดินสอสีแดงให้มันเจือจางมากที่สุดนะครับ ก่อนที่จะไปตัดเส้นให้มันเนียบๆอีกทีทีหลังนะครับ แล้วที่เพื่อนๆเห็นผมวาดนะครับ มันไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่าถ้ามันยากนี่ผมก็วาดไม่ได้นะครับ <laughs> แต่ถามว่าระดับผมนี่วาดได้แบบไหนนะครับ ก็วาดได้แบบประมาณตามที่ผมวาดตามช่องนี้เลยนะครับอ่าก็วาดได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนจะมากกว่านี้หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ เพื่อนๆก็มาลุ้นดูเอาครับว่าผมจะวาดตัวไหนอีกนะครับ <laughs> และนี่ก็คือช่วงตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับอ่าก็สามารถจะใช้ปากกาได้เลยนะครับ เพราะว่าภาพก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร แต่ถ้าเกิดเรายังไม่ถนัดใช้ปากกานะครับ ก็สามารถใช้ดินสอก่อนได้นะครับ ก่อนที่จะไปตัดเส้นแบบจริง ๆ ทีหลังนะครับ พอเวลามันผิดพลาดเราก็ยังพอจะจะลบได้นั่นเองนะครับอ่าแต่ถ้าใครมั่นใจแล้วนะครับ ไม่กลัวพลาดก็ปากกาดำได้เลยนะครับ เป็นการฝึกเส้นไปในตัวด้วยอ่าหลังจากที่ดูการ์ตูน Movie One Piece Film Red จบลงแล้วนะครับ แต่ว่าอารมณ์ inner ของเราเนี่ยมันยังไม่ยอมจบตามนะครับ <laughs> หลายคนจึงจะเป็นจะต้องหาหนทางดับทุกข์นะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการซื้อ figure โมเดลมาสะสมเป็นที่ระลึกนะครับ เพื่อให้มันจิตใจได้สงบลงแล้วก็เป็นสุขนะครับแต่ว่าหนทางนี้เนี่ยมันจะทำให้กระเป๋าตังค์เราอาจจะฉีกทะลุนะครับ จนตัวเรานี่เบาโหยงเลยครับ เพราะว่าทรัพย์มันจางนะครับ <laughs> ซึ่งเพื่อนๆที่มีกำลังทรัพย์ยังไม่เพียงพอนะครับ หรือไม่มีที่จะเก็บเหมือนผมเนี่ยก็อาจจะพลาดสิ่งที่จะเก็บความทรงจำความสนุกในช่วงนี้ไปนะครับ หลังจากที่ได้ดู Movie One Piece นะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆน่ะที่ได้เจอแล้วก็ติดตามช่องของผมนะครับ หรืออพอที่จะสามารถวาดรูปได้บ้างนะครับ ก็ถือว่าโคตรโชคดีมากเลยนะครับ เพราะว่าคนที่วาดรูปตวัดเส้นได้เนี่ยจะสามารถดับทุกข์นี้ได้นะครับ โดยการวาดรูป character ตัวที่เราชื่นชอบนะครับ ก็วาดเสร็จก็เก็บไว้ในกระดาษนะครับ สะสมความทรงจำเอาไว้ในแฟ้มได้เลยนะครับอ่าเหมือนกับอ่าซื้อ figure โมเดลมาตั้งโชว์นะครับ แถมไม่ต้องเสียเงินซื้อเยอะด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้ที่เก็บมากมายเลย แค่หยิบแฟ้มมาเปิดดูก็โคตรจะฟินแล้วนะครับ และนี่ก็คือข้อได้เปรียบสุดๆเลยนะครับของคนที่วาดรูปเป็นนะครับที่สามารถจะรังสรรค์สร้างงานศิลปะเพื่อสนองนิดนะครับหรือสนองความต้องการของตัวเองได้โดยไม่ต้องเสียเงินเลยนะครับไม่ต้องใช้เงินมากหรือใช้พื้นที่เก็บมหาศาลนะครับเพราะว่าทุกสิ่งนั้นนะอยู่ในฝีมือด้วยมือของเรานี่เองนะครับที่จะสร้างสรรค์มันออกมานะครับอ่า แค่นี้นี่เราก็จะได้ตัวละครที่เราชื่นชอบมาเก็บไว้สะสมได้หลายตัวแล้วนะครับแล้วก็ยังจะเป็นการเสริมสร้างจินตนาการบวกกับฝีมือนะครับไม่แพ้ที่จะซื้อ figure โมเดลมาแน่นอนครับอ่า แล้วก็ที่สำคัญนะครับกระเป๋าตังค์นะครับก็ยังหนักอยู่นะครับไม่มีรูรั่วด้วย <laughs> แต่เออถ้าแต่แต่ถ้าเรามีงบประมาณหรือตังค์มากพอนะครับก็ซื้อ figure เก็บไว้ดูเล่นบ้างก็ดีงามนะครับ <laughs> ไม่ได้ว่าอะไรเลย <laughs> หรือเออไม่ก็ทำเป็น paper paper craft นะครับเหมือนผมก็ได้เลยนะครับก็มันก็ประหยัดตังค์ดีด้วยนะครับ <laughs> หลังจากนี้ก็จะไปดูนะครับว่าผมตัดเส้นลงสีแล้วมันจะสวยเซ็กซี่ได้ขนาดไหนนะครับ <laughs> จะหลงเสน่ห์เลยหรือเปล่า